คันแรกเป็น MU-X หนึ่งจุดเก้า Active สีเงินโบฮีเมียนนะครับ ตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ หนึ่งพันเก้าร้อย ซีซี นะครับ มีการอัปเกรดอะไรบ้างนะครับสำหรับตัวนี้ทุกท่านจะเห็นลายล้อแม็กนะครับ ลายล้อแม็กจะเป็นลายใหม่นะครับ ตัวนี้นี่เป็นขนาด สิบเจ็ด นิ้วนะครับ ยางจะเป็น สองห้าห้า หกห้า อาร์ สิบเจ็ด นะครับสำหรับตัว Active ยางจะเป็นของ Dunlop นะครับ ซึ่ง ตัวนี้นะครับจะมีให้เลือกอยู่ สอง สี จะมีสีเงินโบฮีเมียน แล้วก็สีขาวมุกนะครับ เดี๋ยวถ้าเจอสีขาวมุกผมพาไปชมนะครับ หลักๆคันนี้มีเปลี่ยนลายล้อแม็กใหม่ แล้วก็มีอัปเกรดชุดของ หน้าจอ ดี วี ดี นะครับ พร้อมกับฟังก์ชันที่พวงมาลัยด้านในนะ พอดีรถเพิ่งลงล็อกอยู่นะครับ สองจุดนะครับ ต่อไปนะครับ ตัวนี้เลยนะครับ สี ที่ได้รับความนิยมมากๆในสำหรับวัยรุ่นที่แต่งกันก็จะเป็นสีเงินไอซ์เบิร์กนะครับ ตัวนี้สวยมากๆนะฮะ ตัวนี้ ล้อนะครับ ตัวนี้เป็นตัว ล้อ ยี่สิบ นะครับ ขนาดยาง สองหกห้า ห้าสิบ อาร์ ยี่สิบ ก็มีเปลี่ยนลายล้อแม็ก แล้วก็จะมีอัปเกรดชุดภายในนะครับ มีอัปเกรดชุดภายในเป็นสีโอรถล้ออีกแล้วนะครับ ขออภัยด้วยนะครับ ก็เป็นข้างในจะเป็นโทนสีน้ำตาลนะครับ น้ำตาลเข้ม คันนี้นะครับเป็นสีขาวมุกนะครับ ถ้าเป็นตัวท็อปมีการอัปเกรดล้อแม็ก แล้วก็ มีการ ลดสเปคของ Navigator ออกไปนะครับ ตัวนี้ ชอบสีไหนทักเข้ามาเลย อ่านี้ก็สีขาวมุกอีกแล้วนะครับ นี่ สีขาวมุกเครื่องยนต์ สามจุดศูนย์ นะครับ คันนี้จะเป็น สี่คูณสี่ นะครับ เป็น สี่คูณสี่ ก็ จะมีนี่เลย โฟร์ wheel นะครับ อ่า นี่ครับ คันนี้สีขาวมุกสำหรับตัว Active นะครับ ลูกค้านิยมเปลี่ยนล้อแม็กนะครับ เนี่ย เดี๋ยวไปดู อ่า นี่ไง คันนี้ครับทุกคน เห็นไหม สวยมากๆครับ เห็นไหม เปลี่ยนล้อแม็กก็จะดูเท่นะครับ หล่อลงตัวเลยนะครับ สีเงินโบฮีเมียนอีกแล้วนะครับ อันนี้ MU-X นะครับ ลงเป็นฝูงนะ บอกจริงๆว่าเป็นฝูง ฝูง MU-X สองพันยี่สิบสาม นะครับ สีเงินไอซ์เบิร์กนะครับ Active นะครับ ตอนนี้ท่านไหนที่ สนใจ Active ก็ สอบถามเข้ามาได้เลยเพราะว่าคิวรอไม่นานนะครับ คิวรอไม่นานเดี๋ยวผมรีบจัดรถให้นะครับ อยู่ที่การจองนะ นะฮะ เห็นไหม Active ผม นะครับ เพราะว่าเหลืออีกสองเดือนเดี๋ยวจะไม่ทันนะครับย้ำเลยนะถ้าท่านไหนที่จะใช้รถกลับบ้านนะครับไปเที่ยวปีใหม่นะครับย้ำเลยนะครับว่า นี่ฝูงมิวนะครับ รีบนะครับรีบเข้ามานะครับติดต่อได้เลย อันนี้เป็นรถทดลองขับนะครับก็ ลูกค้าสามารถเข้ามาทดลองขับได้นะสำหรับ คันนี้นะครับ แล้วก็อีกอีก หนึ่งคันนะครับที่เราจะเห็นเป็นกล่องของขวัญอันนี้นะครับก็เป็นรถสไลด์พร้อมส่งมอบความสุขให้กับคุณลูกค้าถึงบ้านเลยนะครับก็จะเป็น ติดต่อทีมงานออนไลน์มานะครับเดี๋ยวเราจะดูแลนะครับบริการทุกท่านถึงหน้าบ้านแบบนี้เลยนะครับสำหรับตัว รถสไลด์กล่องของขวัญนะส่งมอบความสุขแบบพิเศษแน่นอนนะครับ กระบะนะครับก็ลงเยอะมากนะครับท่านไหนที่สนใจนะครับก็ ทักทายเข้ามาได้เลยนะฮะ โอ้โห เยอะจริงๆนะครับ เยอะจริงๆ นะครับ คุณลูกค้าบอกว่า โชว์รูมนะครับ ISUZU เมโทรออนไลน์นะครับ อยู่ที่ไหน ประจำอยู่ที่ ISUZU เมโทรนะครับสาขาราชพฤกษ์นะครับเป็นทีมงานฝ่ายขายออนไลน์นะครับอยู่ตึกด้านในสุดเลยนะเวลาคุณลูกค้าเข้ามาก็ ผ่านป้อมรปภก็เข้ามาด้านในสุดเลยนะครับ นี่อันนี้ก็เตรียมปล่อยรถลูกค้านะครับ พอเข้ามาปุ๊บก็จะเจอนะฮะ ตึก มีคำว่า ISUZU เมโทรออนไลน์นะครับ อ่ะเดี๋ยวผมพาเข้าไปชมบรรยากาศ ข้างในนิดนึงนะครับ นี่ อันนี้ก็ลูกค้าเข้ามาปุ๊บ เจอทีมงานแน่นอนเดี๋ยวดูก่อนว่า ก็จะเจอ แบบนี้นะครับเข้ามา นี่จะเป็นออฟฟิศของเรานะฮะไว้รอต้อนรับคุณลูกค้านะครับ นี่เลย รองรับคุณลูกค้าได้เยอะแน่นอนนะครับนี่ นะฮะเพราะฉะนั้น มั่นใจได้เลยนะครับ